E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic คันนี้นะต้องบอกว่า โอ้โห เป็นที่ภูมิใจเป็นเกียรติเป็นศรีของโชว์รูมเรามากนะคะ ที่ไปหารถสวยๆ สดๆ ท็อปๆ แบบนี้ได้ ถามว่าทำไมค่ะ เพราะ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic แบบคันนี้ ต่อให้คุณกำเงินเกือบ สี่ ล้านบาทนะคะ ไปที่ศูนย์เบนซ์ใหม่นะคะ คุณก็ไม่ได้ออปชั่นแบบนี้ค่ะ เพราะคันนี้ค่ะเป็นตัวท็อปสุดและเป็น Launch Edition คือเป็น Edition ที่เขาออกมาแบบอัดเต็มออปชั่นเพื่อเปิดตัวโฉมใหม่ค่ะ แล้วภายหลังเนี่ยมีการตัดทอนออปชันออกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ตัวท็อปๆต้องมาเอาคันนี้นะจ๊ะ แถมยังถูกกว่ารถใหม่ ถูกกว่าแต่ออปชันเยอะกว่าทำไมเราจะไม่เอาคันนี้นะคะ แล้วความเป็น AMG Dynamic คือตัวท็อปสุด ออปชันนี่คือพลั่งพลูมาก เดี๋ยวคอยมาดูกันเลย แถมยังเป็น Plug-in Hybrid สามารถที่จะเสียบชาร์จวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่าใช้แบบ everyday use นี่คือสบายหายห่วงมากกับ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยค่ะ โอ้โหภายนอกนะคะต้องบอกว่าเป็น E-Class ที่ดูล้ำจริงๆอ่ะ เป็น E-Class ที่ดูแบบเอ้ยให้อารมณ์เหมือนรถแบบล้ำสมัยยุคใหม่นะคะ ที่แบบมีความล้ำมากๆ ตั้งแต่ตัวไฟหน้านะคะ ที่มีรูปทรงเชื่อมต่อกับหน้ากระจังนะคะ เหมือนกับจะเป็นแถบเดียวกันไปเลย เรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจจากตระกูล อี คิว มานั่นเองนะคะ คันนี้ค่ะ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic นะ ย้ำอีกทีว่าท็อปสุด ตั้งแต่ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ที่ได้ตัว Digital Light เราไม่ใช่เป็นตัวระบบอัจฉริยะธรรมดานะคะ ไม่ใช่แค่ตัว Adaptive High Beam เหมือนกับในห้างตัวปัจจุบันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Adaptive High Beam อัจฉริยะนะคะ ที่มีการปรับได้ละเอียดกว่า นอกจากนั้นค่ะ เอกลักษณ์ของเขาอีกตัวหนึ่งเลยอยู่ที่ตัวหน้ากระจังนะคะ หน้ากระจังตัวนี้จะได้เป็นหน้ากระจังเรืองแสงอ่ะเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องนะโชว์ไฟโชว์กระจังกันสักนิดนึงนะคะ จะได้เห็นถึงความสวยงามและความคุ้มค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราใส่เข้าไปเราต้องได้ออปชั่นที่เหนือกว่าสิคะคุณนะถ้าเกิดจ่ายแพงกว่าแล้วไปได้ออปชั่นน้อยกว่าเนี่ยจะไปจ่ายทำไมล่ะคะไม่มีเหตุผลเลยนะ โอเค ถ้าเกิดจ่ายเงินถูกกว่าเราได้ออปชั่นเยอะกว่าอย่างนี้สิต้องที่เบนซ์ MOTOR MALL นะคะ อ่าสวยงามตามท้องเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ Digital Light เวลาที่เปิดขึ้นมานะคะ ทักทายผู้คนเนี่ยเหมือนกับสะกดให้สยบนะกับสายตาคู่นั้นเลยจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าเลิศมาก นอกจากนั้นค่ะอย่างที่บอกไปนะ หน้ากระจังตัวนี้เนี่ย ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ของเราเนี่ยจะเป็น Star Pattern หรือว่าที่เขาเรียกว่า Mercedes-Benz Pattern นะคะ ดาวสามแฉก แล้วก็จะเป็นนี่เลย เรืองแสงที่กรอบนะคะ ทั่วทางหน้ากระจังสวยมาก นอกจากนั้นค่ะ ความหล่อความเด่นยังมาจากความเป็นชุดแต่ง AMG Body Styling นะคะ ด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลังกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้างอีกด้วยนะคะ คราวนี้ไปดูที่ล้อแม็กกันดีกว่านะคะ ล้อแม็กของเราเนี่ยเป็นตัว AMG Dynamic จะมากกว่านะคะ ตัว AMG Line ที่อยู่ในตัวเครื่องดีเซลค่ะ เพราะว่าได้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลาย multi-spoke สีดำนะ
ล้อใหญ่มาก
ขอบดำคู่กับโครเมียมคือหล่อมาก สวยงามอลังการแบบตามท้องเรื่องแบบสุดๆนะคะ ดูเต็มซุ้มมากๆ หันไปด้านข้างนี่คือสวยงามหรูหรามากๆ ด้วยเส้นสายนะคะของขอบโครเมียมค่ะ มือจับประตูเป็นแบบซ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอสัมผัสน้องจะเด้งออกมา ให้เราสามารถที่จะเปิดประตูได้นะคะ วนรอบตัวรถนะให้ดูความสง่างามของ E สาม ห้า ศูนย์ AMG Dynamic นะคะ ด้านบนเนี่ยยังมีหลังคาแก้วอีกด้วยนะ ด้วยความที่ตัวรถนะคะ เป็นสี graphite grey นะ สีเทาเข้มจนเกือบดำนะคะ ก็เลยอาจจะไม่สังเกตว่าด้านบนเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Roof บานใหญ่ ซึ่งแน่นอนออปชันนี้ไม่มีในตัว AMG Line ที่เป็นของตัวเครื่องดีเซล เป็นออปชันท็อปๆที่มาพร้อมกับตัว Plug-in Hybrid เท่านั้นนะจ๊ะ คราวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Launch Edition นะคะ เพราะฉะนั้นเขามาพร้อมกับฟังก์ชันหลายอย่างเลยที่ตัวโฉมปัจจุบันไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย
ด้วย
Soft Close Door Power Door ค่ะ ประตูดูดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นตัวหน้ากระจังนะคะที่เป็นเรืองแสงนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ที่เป็น Package Assistant Pack ใหญ่เนี่ย ปัจจุบันถูกตัดออกไปแล้ว แต่คันนี้ยังมีอยู่จ้าขึ้นมานะคะ ภายในตัวรถนี่คือว้าวแบบไม่ต้องสงสัยนะคะนุ้งเนี่ยเคยตอนนี้ได้รีวิว ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ มาหลายคันละ แต่ ทุกครั้งที่ขึ้นนะคะ โอ้โห ก็ยังต้องว้าวอยู่ค่ะ ขึ้นมาเนี่ยว้าวที่หนึ่งเลยมาจาก Ambient Light ต้องเรียกว่าออกแบบมาเลิศจริงๆ ทั้งคุณเห็นเส้นบนที่เป็นสีฟ้าไหมเส้นนี้ที่เป็นสีทองไหมแล้วข้างล่างเป็นสีส้มไหมแล้วตรงนี้ตัดด้วยสีฟ้า โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ว้าวก็ไม่รู้จะว้าวยังไงนะคะ ว้าวที่ หนึ่ง ผ่านไป ว้าวที่สองเนี่ยต้องบอกว่า Screen Experience เขาจัดเต็มจริง ๆ จอนี่คือบึ้มมากค่ะคุณ จอที่ หนึ่ง นะคะ เผยเห็นเลขไมล์สองหมื่น กิโล จอที่ สอง จอควบคุมตรงกลาง
จอนั้นยาวมาก
มี ใหญ่มากคือยิ่งกว่า iPad Pro อ่ะ มีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ มีกล้องอนุญาตไหม ใช่อนุญาตตกลงนะคะ มีกล้องเนี่ยที่เอาไว้ประชุมซูมได้เนี่ยฮัลโหลทักทายในเห็นหน้าในในนีนไหมตัวเองนะคะ จอที่ สาม ยังไม่พอ จอของคนขับเอ่อของคนนั่ง จอที่ สาม เป็นจอของคนนั่งนะคะ นี่ก็เช่นได้เช่นเดียวกันค่ะ จะถ่ายรูปจะดู YouTube นะะถ่ายรูปก็ได้เนี่ยเห็นไหมขึ้นจอกล้องเหมือนกันถ่ายวิดีโอก็ได้เซลฟี่ก็ได้ดูรูปแกลเลอรี่ที่อยู่ในตัวรถก็ได้นะรูปที่เราเก็บไว้ในตัวรถก็ดูได้นะคะหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะเช่นการดู YouTube นะคะในผ่านตัวหน้าจอตัวนี้นะคะในเนวี่อะไรต่างๆโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะคะจะเข้าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆก็คือทำได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สามเท่านั้นยังไม่พอให้เดาสิว่าจอที่สี่ซ่อนอยู่ตรงไหนตัวเองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยจอที่สี่ซ่อนอยู่บนอากาศเอ้าบนอากาศก็ซ่อนอยู่ได้นะคะก็คือ
จะมีจอได้ด้วย
Head up display นั่นเองก็คือเป็นจอที่เขา project แบบโฮโลแกรมขึ้นไปบนอากาศในนั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกทั้งตัวเลขความเร็ว navigation แล้วก็สัญญาณเตือน message ด้านความปลอดภัยต่างๆก็สามารถไปอยู่บนอากาศได้เลยเรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะคะนอกจากนั้นค่ะ option ที่แบบอลังเวอร์อย่างอื่นอย่างเช่นนี่เลยตัวเองหลังคาแก้ว pano roof นี่เขาไม่ได้กดนะเขาลูบเอาจากตัวเองลูบเอานะคะเปิดเรียบร้อยนอกนั้นยังไม่พอนะคะนอกจากหลังคาจะเปิดสวยๆแล้วเนี่ยนะคะยังมีอื่นๆเช่นไปด้านข้างเลยเครื่องเสียง Burmester นะคะ Apple CarPlay Android Auto แบบไม่ต้องเสียบนะคะที่ชาร์จมือถือแบบ Wireless Charge วางปุ๊บชาร์จปั๊บนะคะ Finishing ลายไม้หรูสุดๆแบบ Open Pore นะคะซูมให้ดูเลยว่า สองหมื่น กิโลใหม่กิ๊กแทบไม่ต่างจากรถใหม่แถมราคานะคะเพียงสามสองเก้าห่างจากรถใหม่ไป เจ็ดแสน กว่าบาทเกือบล้านค่ะคราวนี้ด้านหน้าสวยแล้วพาไปดูข้างหลังสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะ อลังเวอร์นะคะนอกจากพื้นที่ Headroom Legroom จะสบายสมเป็นรถเก๋งไซส์กลางกว้างใหญ่ของ Mercedes-Benz แล้วเนี่ยนะคะเวลาเรานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะเราก็จะมองเห็นภาพด้านหน้าที่ดูแบบฟินมากอินมากด้านหลังเนี่ยก็มีหลังคาแก้ว Panoramic Roof เป็นของตัวเองด้วยนะเรียกได้ว่าฟินแบบสุดๆเลยค่ะ อ่ะนอกจากนั้นนะคะโอ้โหตัวเลือกตัวช่วยเหลือเนี่ยนะของเล่นเขาเนี่ยนะมันเยอะอ่ะมันเยอะมากแบบไม่รู้จะจะจะเล่นอะไรให้ดูอ่ะเนาะเพราะว่าเออมันเยอะจริงๆในส่วนของ option นะคะเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็การขับขี่กันบ้างดีกว่านะคะหลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยากได้ตัวเลือกนะคะที่ประหยัดน้ำมันเนาะโดยโดยเฉพาะในช่วงที่กระแสของรถ อี วี เนี่ยมันกำลังมาแรงนะคะคันนี้เลย อี สามห้าศูนย์ อี นะคะ Plug-in Hybrid ค่ะมาพร้อม range การชาร์จไฟ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต้องบอกว่าน้อยมากนะ ที่มีใครที่วิ่งมากกว่าวันละร้อยโลนะคะ เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ cover นะคะใน range ประมาณ ร้อย กิโล หรือถ้าเกินเนี่ยก็เกินไม่มาก แล้วในส่วนที่เกินไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้น้ำมันวิ่งได้ แล้วในส่วนของน้ำมันที่วิ่งได้เนี่ยก็ประหยัดมากถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเข้าไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าทางเลือกรถอะไรที่ประหยัดน้ำมันนะคะ มากที่สุดนะคะ ก็น่าจะต้องตกเป็นของ Plug-in Hybrid นะแบบคันนี้แล้วนะคะ นอกเหนือจากความประหยัดน้ำมันเนี่ย Plug-in Hybrid ยังมีข้อดีในส่วนของความแรง เพราะมันเป็นการผสานกันระหว่างตัวเครื่องยนต์ค่ะสันดาปและมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเสริมมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าทำให้แรงม้ารวมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ คุณเรียกได้ว่าน้องๆซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียว แล้วด้วย feeling ของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นความแรงแบบไม่ต้องรอรอบเนาะมันไม่เหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา kick down เราเร่งปุ๊บเนี่ยการตอบสนองของเขามันจะรวดเร็วมากๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ชอบอารมณ์ของการขับแบบปุ๊ดปาดกดปุ๊บไปปั๊บจะถูกใจมากๆสำหรับ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic คันนี้ค่ะ คราวนี้ทางบ้านมีคำถามอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราคอยรอคำถามจากทางบ้านนะคะ
เมื่อกี้ถามมาพอดีเลยว่าเพิ่งเข้ามารับชมอันนี้รุ่นอะไรนะคะ
อ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอาจเดินวนให้ดูหน่อยนะคะ เดินวนด้านหน้าให้ดูอีกนิดนึงนะคะ E สามห้าศูนย์ E ค่ะ AMG Dynamic ค่ะ ตัวท็อปสุดของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ไม่มีท็อปกว่านี้อีกแล้วนะคะ ถามว่าตัวท็อปสุดของเครื่องดีเซลกับตัวท็อปสุดของเครื่อง plug-in เหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวท็อปสุดของเครื่องดีเซลเนี่ยเป็นตัว AMG Line นะคะ ไม่มีหลังคาแก้วไม่มีเครื่องเสียง Burmester ไม่มีระบบความช่วยเหลือตัวเทพ ไม่มีหน้ากระจังเรืองแสงนะคะสำหรับตัวนี้เป็น E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ไม่ใช่ AMG Line เพราะฉะนั้นเต็มไปด้วยออปชันสุดเทพค่ะ นอกจากนั้นเขาเป็นตัว Launch Edition เป็นตัวรุ่นเปิดตัวนะคะ มาพร้อมออปชันเทพๆ ยกตัวอย่างเช่น Soft Close หน้ากระจังเรืองแสงนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวระบบช่วยเหลือความปลอดภัยที่อัปเกรดขึ้นไปเป็นตัวสูงสุดนั่นเอง
ไฟหน้าของคันนี้นี่เป็นเทคโนโลยีอะไรนะคะคุณหญิง
ตัวนี้เนี่ยไฟหน้าของเบนซ์เนี่ยที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีตั้งแต่ตัว ไอ แอล เอส เนาะ Intelligent Light System นะคะ Multi Beam แอล อี ดี นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวสูงสุดเทคโนโลยีล่าสุดดีที่สุดก็คือ Digital Light กับ Adaptive High Beam Assist ค่ะ มีทั้งตัวไฟสูงอัจฉริยะ แล้วก็เป็นตัวไฟหน้า Digital Light ที่สาดส่องได้อย่างแม่นยำนะคะ มากขึ้นต่อการขับขี่นั่นเองค่ะ
ล้อแม็กเป็นของ AMG อะไรนะคะ
ล้อแม็กเป็น AMG Multi Spoke นะคะแบบหลายก้านก้านถี่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่มาก
กว่าตัว E สองสองศูนย์ ดี ใหญ่กว่าตัว สามห้าศูนย์ E Exclusive ค่ะ
ใหญ่มาก แล้วเกียร์ล่ะคะคุณเองเกียร์
ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ เก้า speed รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเ เรามั่นใจได้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มแล้วก็ไร้รอยต่อมากๆ รวมถึงเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ในโฉมนี้เนี่ยมันทำให้การ รอยต่อระหว่างระบบสันดาปกับระบบไฟฟ้าเนี่ยมัน seamless มากยิ่งขึ้น มันมีความลื่นมากยิ่งขึ้น จนเรียกได้ว่าแทบไม่รู้ตัวเลยเวลาที่มัน shift ระหว่างระบบนะคะ
แล้วคันนี้นี่ขับสนุกไหมคะคุณเอง
ขับสนุกกว่าสิ่งอื่นใด สามร้อยสิบสาม แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จัดไปใครไม่สนุกให้เอามาคืนได้นะคะ สนุกมากแน่นอนค่ะ
แล้วค่าไฟจะชาร์จแพงไหมคะ ถ้าเราไปแบบไปชาร์จไฟฟ้า
โอ้ กิโลหนึ่งไม่ถึงบาทนะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่าประสิทธิภาพของการชาร์จก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
คันนี้นี่ถือว่า
เพราะฉะนั้นประหยัดกว่าน้ำมันแน่นอน
เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีไหมคะ
ถูกต้องเลยใครที่อยากได้เทคโนโลยีล้ำสุด ชอบออปชั่นสูงสุด มีอะไรฉันต้องเต็มก่อน ฉันต้องเยอะ ฉันต้องแน่นนะคะ เหมาะมากคุณจะ love รถคันนี้มาก เพราะว่าคุณต้องลองดูว่ามันแน่นเลเวลไหนค่ะ แน่นเวอร์
แล้วคันนี้มี Keyless Go ไหมคะ
มี Keyless Go นะคะ แล้วก็เป็น Keyless Go ที่ซ่อนอยู่ที่มือจับแบบซ่อนด้วย เวลาที่เราล็อกประตูนะคะอ่าเวลาที่อ่าอันหนังก็ได้อ่ะเวลาที่เราล็อกประตูไปเนี่ยนะคะ น้องมือจับเขาก็จะหดฟึบอ่าเข้าไปซ่อนไว้ข้างใน แต่เราสามารถสัมผัสตัวน้องพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเนาะนะคะ มือจับก็จะเด้งออกมาพร้อมกับ unlock รถให้เราแบบสวยๆเลย
เท่มาก
เลิศมากค่ะ
สีรถนี่เป็นสีอะไรกันแน่คะ เพราะว่า
สี่อ่า
เอ่อทางบ้านถามมาว่าสีดำหรือเปล่า
อ่าลองซูมดูดีๆนะคะ คันนี้ไม่ใช่สีดำนะ
ใช่สีดำเนาะ
แต่ว่าเป็นสีเทานะคะ ที่เกือบดำที่มีชื่อสีว่า Graphite Grey เป็นสีเทา metallic ที่เท่มาก แถมว่าเวลาไม่ล้างรถก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเทาที่แบบเข้มเข้มอะตัวเอง
แล้วยังมี warranty เหลือไหมคะคุณเอง
warranty ศูนย์เบนซ์ยังมีเลยนะคะ ด้วยความที่รถเนี่ยเขาออกมานะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี warranty ศูนย์ทุกระบบถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และในขณะเดียวกันมี warranty แบตเตอรี่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ
โอ้โห ทางบ้านสงสัยอยู่ค่ะ มีคำถามว่า เอ่อคันนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีลูกล่ะคะ จะจะ
โอ้สบายมากเลยนะคะอ่ะเปิดข้างหลังให้ดูนิดนึงนะคะ
นี้ได้ไหม
ตัวนี้สามารถที่จะใส่คาร์ซีทได้นะคะ สบายๆเลย หรือว่าสามารถที่จะพับเบาะนะคะ เป็นอารมณ์ เอส ยู วี แล้วก็ใส่ของ
แล้วจะนั่งสบายแบบ เอส ยู วี เลยไหมคะคุณเอง
ด้วย ช่วงล่างมันเลิศกว่า เอส ยู วี อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นรถเก๋งซีดาน แล้วตัวนี้มันเป็นช่วงล่างแบบ Agility Control นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการปรับอ่อนแข็งตามสภาพถนนนะคะ นั่นคือจุดเด่นของ Agility Control นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน นะคะ เอส ยู วี มันจะเน้นความลุยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ ความสะดวกสบายเนี่ยก็จะไม่เท่ากับ E-Class อยู่แล้วค่ะ อ่ะ จัดไป สบายๆนะคะ ด้านหลังก็มีออปชัน Hand Free Tailgate ถือกุญแจไว้แล้วก็เตะปุ๊บฝาท้ายก็เปิดขึ้นอัตโนมัติเลย
ทางบ้านถามมาพอดีว่าระบบเปิดปิดประตูท้ายทำยังไง
อ่า โอเคนะคะ ระบบเปิดปิดประตูท้ายเนี่ยสามารถที่จะใช้แบบไฟฟ้าก็ได้ กดปุ๊บเขาจะไฟฟ้าเอง หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช้แบบไฟฟ้าก็พกไว้ค่ะ แล้วก็เตะฟึบ มันก็จะขึ้นเองแบบนี้ ง่ายๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ
มาถึงในเรื่องของราคาและก็การผ่อนการจัดไฟแนนซ์กันบ้าง
เด็ดมากจริงๆ ออปชันก็เยอะกว่าในศูนย์ เลขไมล์ก็น้อย warranty ก็มีนะคะ แถมราคายังถูกกว่าในศูนย์ถึง เจ็ดแสน อีกด้วยค่ะ ราคาเพียงสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆนะคะ ถ้าเราผ่อน หกสิบ เดือน ตกเดือนละ ห้าหมื่น กว่าบาท มีรายได้ตั้งแต่แสนหนึ่งขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic Top Top แบบคันนี้ได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดการผ่อนการจัดไฟแนนซ์หรือการเทิร์นรถสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติม ในเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าในช่องทาง inbox ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ก่อนจะไปอีกคันนึงนะคะ ทางบ้านถามว่าคันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่
ใช่แล้วค่ะ คันนี้คือโฉมใหม่ล่าสุดค่ะ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะคะ มีด้วยกันให้เลือก สอง เครื่องยนต์ คือ E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid นะคะ เป็นเติมน้ำมันเบนซิน หรือใช้ระบบ Plug-in ชาร์จไฟฟ้าได้คู่กัน กับอีกเครื่องยนต์หนึ่งคือเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุด Top of the Line ค่ะ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ